ค่ะก็เราก็ยังมาอยู่กันที่เรื่องของ a water filter นะคะ ซึ่ง what is a water filter? Most common domestic filters contain granular activated carbon G A C which reduces unwanted tastes and odors by absorption. More expensive filters use carbon block elements which are generally more effective and usually carry a micron rating for particle removal นะคะอธิบายความได้ว่าค่ะเครื่องกรองน้ำที่ใช้คาร์บอนนะคะเราย้อนกลับมาเรื่องของเกล็ดคาร์บอน เราย้อนกลับไปอีกว่าก่อนที่จะมีเทคโนโลยีนะคะหรือนวัตกรรมในการใช้เครื่องกรองน้ำสมัยใหม่ เป็นแบบ modern นะคะที่ทันสมัยเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามีเราเคยใช้อย่างไรบ้างคะเมื่อก่อน
ค่ะสมัยโบราณนะคะ การที่เราจะเอาน้ำคลองมาดื่มก็คือมันจะเป็น เราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นจะสะอาดเพียงพอไหม เราก็เลยได้คิดนวัตกรรมของคนสมัยโบราณค่ะ
ค่ะ
ใช้เครื่องปั้นดินเผาเป็นทรงกลวยเพื่อเป็นรากฐานของเครื่องกรองน้ำค่ะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใส่ก้อนหินค่ะ เพื่อกรองสิ่งแปลกปลอมที่เป็นชิ้นใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ชั้นต่อมานะคะ ก็จะใส่เป็นทรายค่ะ จะกรองสิ่งแปลกปลอมที่เป็นชิ้นเล็ก ๆ ค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นถ่านหินค่ะ
ค่ะ
จะเอาไว้กรองสารพิษสิ่งแปลกปลอมที่มากับน้ำค่ะ อย่างเช่นเอ่อพวกแบคทีเรียค่ะ
ค่ะ
ชั้นที่สี่นะคะก็จะเป็นนุ่นหรือสำลีค่ะ
ค่ะ
จะใช้กับเศษที่ว่าหลุดมาจากชั้นต่างๆค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะเอานำน้ำมาเทค่ะ แล้วน้ำก็จะไหลมาจากชั้นต่างๆ ผ่านเครื่องกรองแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้น้ำที่สะอาดออกมาค่ะ
อ่า very good ค่ะ ก็คือเท่าที่ฟังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของลักษณะของ layer layers ซึ่งแปลว่าชั้น อย่างเช่น การกรองในสิ่งที่หยาบแล้วก็ละเอียดไปเรื่อยๆ กระทั่งถึงอย่างเช่นว่านุ่น เพราะสิ่งที่จะผ่านนุ่นไปได้นี่นี่ก็คือฝุ่นละออง ก็อาจจะเหมือนเรานำสำลีมาเช็ด ก็จะมีเศษผงฝุ่นละออง เพราะฉะนั้น layer ของเครื่องกรองน้ำเมื่อก่อนที่เป็นภูมิปัญญา ก็ใช้ลักษณะเดียวกันแต่อาจจะไม่มีความทันสมัย
ค่ะ
ค่ะในทุกวันนี้นะคะเรามีความทันสมัยในการใช้เครื่องมือ จะช่วยป้องกันโรคอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำถ้าสมมติถ้าน้ำเป็นพิษหรือว่าน้ำแบบไม่ไม่สะอาดนะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เกิดโรคไทฟอยด์โรค dysentery โรคนิ่วค่ะออหิวาตกโรค พยาธิกินีค่ะ แล้วก็โปลิโอค่ะ
ค่ะก็ก็คือ อาการที่เรา มีการกรองน้ำจะช่วยป้องกันโรคเหล่านี้ได้นะคะและอื่นๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้อง อาศึกษาเพื่อที่จะได้จะได้เรียนเรียนต่อในระดับต่อๆไปนะคะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราคุยกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ